ครับก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าความฝันของวะโนะคุนินะครับ เริ่มมาที่ฉากแรกนะครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับว่านครหลวงบุปผาหนึ่งปีมีครั้งเดียววันนี้คือวันเทศกาลแสนสนุกวันเทศกาลเพลิงและก็มีเสียงหัวเราะของผู้คนในนครหลวงบุปผานะครับพากันหัวเราะกันอย่างเสียงดังคลึกครื้นกันเลยทีเดียวและก็มีการเล่าเรื่องต่ออีกนะครับว่าในวาโนะคุนิเมืองแห่งเดียวที่ยังคงเจริญรุ่งเรืองก็คือนครหลวงบุปผาแห่งนี้ทว่าภายใต้รอยยิ้มของเหล่าชาวเมืองคือความกดดันและความหวาดกลัวที่พวกเขาต้องแบกรับพร้อมกับใช้ชีวิตไปด้วยที่พวกเขายังทนใช้ชีวิตอยู่ได้ก็เพราะตำนานที่ว่าสักวันหนึ่งเหล่าซามูไรตระกูลโกซุกิจะมาช่วยกอบกู้ประเทศนี้ตำนานที่อาจจะเป็นจริงได้ในสักวันนั่นคือสิ่งที่ทุกคนใช้หล่อเลี้ยงจิตใจมาตลอดและภาพก็ได้ตัดมาที่เด็กหญิงสาวคนหนึ่งนะครับโดยเธอได้พูดออกมาว่าถ้าวันนี้ยาวนานต่อไปเรื่อยๆก็ดีสิ และภาพก็ได้ตัดไปที่อดีตหัวหน้าช่างไม้ของแฟรงกี้นะครับโดยในตอนนี้นะครับเขากำลังดื่มเหล้าอยู่และเขาก็ได้พูดออกมาว่าถ้าจบเทศกาลก็ต้องรออีกปีหนึ่งเลยสินะกว่าจะได้ดื่มเหล้าอีก และภาพก็ได้ตัดไปที่ชายแก่คนหนึ่งนะครับที่กำลังร้องไห้อยู่ในตอนนี้นะครับและเขาก็ได้พูดออกมาว่าบัดซบเอ้ยถ้าเจ้าโอโรจิมันไม่มีใครโดนหนุนหลังอยู่แล้วก็และภาพก็ได้ตัดมาที่ผู้คนที่กำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ในงานนะครับโดยในตอนนี้นะครับมีชายคนหนึ่งที่กำลังดื่มเหล้าอยู่ในตอนนี้เขาก็ได้พูดออกมาว่าข้าน่ะนะรู้สึกเหมือนตอนการต่อสู้ของตระกูลโกซุกิกำลังดำเนินอยู่เลยพวกเขาระดมนักรบมาจากทั่วโลกและหญิงสาวคนหนึ่งนะครับก็ได้พูดสอดเข้ามาว่าแล้วก็อาละวาดกันใหญ่เพื่อเด็ดหัวโอโรจิกับไคโดที่โอนิอาชิมะและชายคนหนึ่งที่ดื่มเหล้าอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอ้อยากพูดก็พูดมาเถอะวันนี้เรามีสิทธิ์พูดความฝันออกมาดังๆอยู่แล้วและภาพก็ได้ตัดมาที่ยายแก่คนหนึ่งนะครับโดยในตอนนี้นะครับยายแก่คนนี้เธอกำลังดื่มเหล้าอยู่นะครับและเธอก็ได้พูดออกมาว่าเฮ้อน้ำนี้รสดีจริงๆและชายแก่คนหนึ่งที่ดื่มเหล้าอยู่กับยายคนนี้นะครับเขาก็ได้พูดออกมาว่าช่างเป็นวันที่หรูหราซะเหลือเกินอากาศเริ่มปลอดโปร่งแล้วรีบสูดไว้เยอะๆกันเถอะ และภาพก็ได้ตัดไปที่ชายคนหนึ่งนะครับโดยเขาได้พูดออกมาว่าวันนี้คือวันเดียวที่ไม่มีใครถูกฆ่าไม่มีวันใดที่ดีไปกว่าวันนี้อีกแล้วถึงโอโรจิจะกลับมาในอีกไม่ช้าก็เถอะจงร้องเพลงจงเต้นรำวันนี้คือวันเทศกาลแสนสนุกวันเทศกาลเพลิงและจากภาพในตอนนี้นะครับผู้คนในนครหลวงบุปผาก็เฉลิมฉลองกันแบบสนุกสุดเหวี่ยงกันเลยทีเดียว และภาพก็ได้ตัดมาที่สถานการณ์บนเกาะอูเนียชิมะในตอนนี้นะครับโดยในตอนนี้นะครับก็มีเหล่าลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์นะครับบ่นกันเอะอะโวยวายว่าอันตรายหนีเร็วอย่าให้มันจับได้นะระวังโดนฟันด้วย โซโลที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเขาก็ได้พูดออกมาว่านั่นมันอะไรนะและจากภาพในตอนนี้นะครับก็เริ่มมีอสูรกายออกอาละวาดนะครับพร้อมกับโจมตีศัตรูแบบไม่เลือกหน้าเลยนะครับและเอ็กเดรกที่ยืนดูสถานการณ์ในครั้งนี้อยู่ด้วยนะครับเขาก็ได้พูดออกมาว่านี่มันโรคระบาดจริงๆด้วยสินะควีนจากภาพในตอนนี้นะครับก็มีซามูไรคนหนึ่งนะครับโดนอสูรกายกัดเข้านะครับทำให้ร่างกายของเขาในตอนนี้นะครับเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นอสูรแล้วนะครับทำให้เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเขาได้พูดออกมาว่าช่วยด้วยหนาวจังเลยจะกลายเป็นอสูรอยู่แล้ว นิโคโรบินกับชอปเปอร์ที่ยืนดูสถานการณ์ในครั้งนี้อยู่ด้วยนะครับโดยพวกเขาทั้งสองรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับนิโคโรบินเธอได้พูดออกมาว่าพวกนั้นกำลังติดเชื้อจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมาที่ควีนนะครับที่กำลังถือกระสุนโรคระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับโดยเขาได้พูดออกมาว่าปิดประตูที่เชื่อมกับหออื่นๆซะห้องนี้ไม่มีใครรอดแน่นี่แหละสุดยอดผลงานของฉันกระสุนโรคระบาดอสูรเยือกแข็ง และภาพก็ได้ตัดมาที่ภายในปราสาทชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งนะครับโดยในตอนนี้นะครับลูฟี่เขาก็ไล่เตะลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์นะครับที่เข้ามาขวางทางเขานะครับและลูฟี่เขาได้พูดออกมาว่าหลีกไปซะไอ้พวกนี้แต่จู่ๆนะครับก็มีใครคนหนึ่งนะครับเข้ามาหยุดลูฟี่เอาไว้นะครับโดยเขาได้พูดออกมาว่าหยุดก่อนลูฟี่จากนั้นนะครับเขาก็ได้ใช้ท่า Party Table King Cross ใส่ลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ทั้งหมดนะครับจนกระเด็นกระดอนกันออกไป และคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับนั่นก็คือซันจิขาดำนั่นเองนะครับโดยเขาได้เข้ามาช่วยลูฟี่อัดพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์อีกแรงหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็มีชายคนหนึ่งนะครับที่ยืนดูการกระทำของซันจิอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับโดยเขารู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาได้ตวาดซันจิไปว่าแกนะแกบังอาจทำกับลูกน้องของฉันได้เตรียมใจเอาไว้ซะและจู่ๆนะครับแขนซ้ายของชายคนนี้ก็กลายเป็นกอริลลานะครับและเขาก็ได้บอกกับลูฟี่กับซันจิไปนะครับว่าไม่ปล่อยให้ผ่านไปได้หรอกและลูฟี่กับซันจิในตอนนี้นะครับรู้สึกงุนงงเป็นอย่างมากเลยนะครับที่แขนซ้ายของชายคนนี้นะครับมีกอริลลางอกออกมานะครับโดยพวกเขาทั้งสองนะครับได้พูดออกมาพร้อมๆกันนะครับว่ากอริลลามันงอกมาแปลกๆนะเฮ้ย และหลังจากนั้นนะครับชายคนนี้ก็ได้บอกกับลูฟี่กับซันจิไปนะครับว่าปากดีนี่หว่าถ้างั้นและในตอนนี้นะครับก็ได้มีการแนะนำตัวของชายคนนี้อย่างเป็นทางการนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ดาราเด่นบลิสโกล่าผู้กินผลปีศาจสมายกอริลลาจากนั้นนะครับบลิสโกล่าก็ได้ใช้แขนซ้ายของเขาที่เป็นกอริลลานะครับโจมตีใส่ลูฟี่กับซันจิทันทีเลยนะครับและในระหว่างที่กำลังโจมตีไปใส่สองคนนี้นะครับบลิสโกล่าก็ได้ถามสองคนนี้ไปนะครับว่าก็ช่วยบอกฉันหน่อยสิว่ากอริลลามันควรจะงอกแบบไหนซันจินะครับด้วยความที่เขาโมโหกับคำถามของบลิสโกล่าเป็นอย่างมากเลยนะครับเขาก็ได้ตวาดบลิสโกล่าไปนะครับว่าจะไปรู้เหรอ และการโจมตีของบลิสโกล่าในครั้งนี้นะครับก็มีชื่อท่าว่าหมัดของข้าอินกอริลลาพัน และซันจิกับลูฟี่นะครับก็สามารถหลบการโจมตีของบลิสโกล่าในครั้งนี้ได้นะครับโดยซันจินะครับได้บอกกับบลิสโกล่าไปว่าโอ้แรงใช้ได้เลยนี่นาและในตอนนี้นะครับลูฟี่กำลังเข้าไปจัดการกับพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์นะครับโดยเขาได้พูดขึ้นมาว่าโอ้ข้างหลังก็มีมากันอีกเพียบดีละงั้นจัดให้หน่อยละกันแต่จู่ๆนะครับซันจิได้ใช้มือขวาของเขานะครับคว้าไปที่ไหล่ซ้ายของลูฟี่นะครับและเขาก็ได้พูดกับลูฟี่ไปว่านายต้องออมแรงไว้สู้กับไคโดนะต้องให้บอกอีกกี่รอบกันเนี่ยและทันใดนั้นเองนะครับลูฟี่ก็ได้หันมาตวาดซันจิไปนะครับว่าศัตรูเยอะขนาดนี้ให้นายสู้คนเดียวก็เปลืองเวลาแย่สิและซันจินะครับก็ได้ตวาดกลับลูฟี่ไปนะครับว่าเงียบไปเถอะแค่สิบวิก็จบแล้วเฟ้ยมีปัญหาหรือไง และลูฟี่นะครับก็ได้ตวาดซันจิอีกนะครับว่าถ้าฉันช่วยก็สามวิเองแต่จู่ๆนะครับก็มีเสียงของใครคนหนึ่งนะครับพูดแทรกเข้ามาว่าคาราเต้มนุษย์เงือกหมัดทะลวงผ่ากระเบื้องฉลามและจากภาพในตอนนี้นะครับร่างของบลิสโกล่านะครับก็ติดอยู่กับบนเพดานชั้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับในตอนนี้และลูกน้องของบลิสโกล่านะครับที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับด้วยความที่ตกใจนะครับพวกเขาก็ได้พูดออกมาว่าคุณบลิสโกล่าครับและคนที่จัดการกับบลิสโกล่าไปนะครับนั่นก็คือจินเบนั่นเองนะครับหลังจากที่จินเบนะครับอัดบลิสโกล่าไปแล้วนะครับเขาได้พูดออกมาว่าลูฟี่ซันจิว่าแล้วเชียวว่าต้องอยู่แถวนี้หลังจากที่จินเบนะครับปรากฏตัวออกมานะครับลูฟี่เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยลูฟี่นะครับได้ตะโกนออกมาว่าจินเบและหลังจากนั้นนะครับจินเบก็ได้บอกกับลูฟี่ไปนะครับว่าฉันจะช่วยพานายไปส่งที่ด่านฟ้าเองอย่าเปลืองแรงที่นี่เชียวล่ะและจู่ๆนะครับซันจิเขาก็ได้เข้ามากระชากผ้าคลุมของจินเบด้วยความโมโหนะครับและซันจิเขาก็ได้ตวาดจินเบไปว่าทำไมนายกลายเป็นคนออกคำสั่งไปได้ฟะฉันเป็นคนพาลูฟี่มาถึงตรงนี้เองนะเฮ้ยและจินเบนะครับเขาก็ได้ตอบกลับซันจิไปแบบหน้าตาเฉยนะครับว่างั้นเหรอโทษทีโทษที พวกซามูไรฝ่ายเราน่าจะอยู่ที่ชั้นบนกันหมดแล้วไปทางนั้นกันเถอะและซันจิก็ยังไม่เลิกตวาดจินเบนะครับโดยซันจิได้ตวาดจินเบอีกว่าแถมยังอ่านสถานการณ์ได้อย่างเฉียบเลยเหรอฟังนะนายลูฟี่น่ะเผลอไม่ได้ต้องหาเรื่องสู้เองตลอดเลยและจินเบได้ตอบซันจิไปนะครับว่างั้นฉันจะคอยระวังก็แล้วกัน และภาพก็ได้ตัดมาที่แมวตัวหนึ่งนะครับที่มีกระดาษรูปดวงตาติดอยู่ที่ใบหน้านะครับในขณะนี้นะครับแมวตัวนี้กำลังดูยามาโตะที่กำลังไล่ตามชิโนบุกับโมโมโนสุเกะอยู่ในตอนนี้นะครับโดยในตอนนี้นะครับยามาโตะกำลังตะโกนเรียกชิโนบุว่าหยุดก่อน และในขณะเดียวกันนะครับแมวตัวนี้ก็ได้พูดออกมาว่าขณะนี้ยามาโตะกับโมโมโนสุเกะกำลังวิ่งผ่านหอฝั่งขวาและแมวตัวนี้ก็ค่อยๆกลายร่างเป็นเด็กหญิงสาวที่มีชื่อว่าเป่างวงนั่นเองนะครับโดยเธอยังพูดต่ออีกว่าอีกไม่นานก็จะออกไปนอกอาคารแล้วและคนที่เธอกำลังสื่อสารอยู่ด้วยในตอนนี้นะครับนั่นก็คือสามภัยพิบัติคิงนั่นเองนะครับโดยคิงได้พูดกับเป่างวงว่าเข้าใจละเป่างวง และทันใดนั้นเองนะครับคิงได้หยิบแมลงโทรสารขึ้นมานะครับและก็ต่อสายไปยังหน่วยต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์และกลุ่มหมวกล่องนภานะครับโดยคิงได้พูดผ่านแมลงโทรสารไปว่า นี่คิงพูดกำลังพลของศัตรูมีราวๆ ห้าพันสี่ร้อย คนโดยส่วนใหญ่เป็นซามูไรที่นำโดยข้ารับใช้ของโอเด้งสรุปได้ว่านี่คือปฏิบัติการชิงอำนาจของตระกูลโคซึกิพวกมันต่างหวังจะให้โคซึกิโมโมโนสุเกะลูกชายของโอเด้งได้ขึ้นเป็นโชกุนของวะโนะคุนิ จงฆ่าโมโมโนสุเกะแล้วเอาหัวมันมาซะถ้าทำได้พวกซามูไรก็จะเสียขวัญกำลังใจไปเองส่วนพวกโจรสลัดไว้ค่อยว่ากันอีกทีตำแหน่งปัจจุบันของโมโมโนสุเกะคือ และภาพก็ได้ตัดมาที่ชิโนบุกับโมโมโนสุเกะนะครับที่กำลังโดนยามาโตะไล่ตามอยู่เลยนะครับในตอนนี้โดยยามาโตะนะครับได้ตะโกนบอกชิโนบุไปว่ารอก่อนสิและชิโนบุเธอก็ได้พูดออกมานะครับว่าจะตื้อไปไหนเนี่ยและภาพก็ได้ตัดมาที่ซาสกิหน่วยร่องนภานะครับโดยในตอนนี้นะครับซาสกิก็ได้พูดออกมาว่ารับทราบเจอตัวแล้วและซาสกินะครับเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขานะครับเล็งปืนเล็งธนูไปที่ร่างของชิโนบุกับโมโมโนสุเกะนะครับและทันใดนั้นเองนะครับซาสกิก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขานะครับยิงทันทีเลยนะครับ แต่การโจมตีของลูกน้องซาสกิในครั้งนี้นะครับก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าชิโนบุนะครับเธอสามารถพาโมโนสุเกะนะครับหลบการโจมตีในครั้งนี้ได้นะครับหลังจากที่ชิโนบุนะครับสามารถพาโมโมโนสุเกะนะครับหลบการโจมตีของลูกน้องของซาสกิในครั้งแรกได้นะครับแต่จู่ๆนะครับลูกน้องของซาสกิก็ได้ระดมยิงลูกธนูเข้ามาที่ร่างกายของชิโนบุกับโมโมโนสุเกะอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ในครั้งนี้นะครับชิโนบุเธอก็ไม่สามารถหลบการโจมตีในครั้งนี้เอาไว้ได้ทันนะครับโดยเธอได้ใช้ร่างกายของเธอนะครับบังลูกธนูให้กับโมโมโนสุเกะนะครับทำให้ชิโนบุในตอนนี้นะครับได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยนะครับและโมโมโนสุเกะนะครับที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเขาได้พูดออกมาว่าชิโนบุและยามาโตะนะครับที่ยืนดูเหตุการณ์ในครั้งนี้อยู่ด้วยนะครับเธอก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเธอได้พูดออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นนะและซาสกินะครับก็รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของชิโนบุเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเขาได้พูดออกมาว่ามาเกะกะกันได้นะนาคุโนะอิจิ ในระหว่างที่ชิโนบุนะครับเธอล้มไปนอนกองอยู่พื้นหลังจากที่เธอได้รับบาดเจ็บนะครับก็มีชายแก่คนหนึ่งนะครับกระโดดเข้ามาพร้อมกับกำลังใช้ขวานของเขานะครับฟันเข้าไปที่ร่างของชิโนบุนะครับโดยชายแก่คนนี้นะครับได้พูดออกมาว่าแต่ว่าพวกแกมาได้แค่นี้แหละ และทางด้านของโมโมโนสุเกะนะครับเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นนะครับในตอนนี้โมโมโนสุเกะก็เขย่าตัวของชิโนบุใหญ่เลยนะครับ แต่ชิโนบุนะครับเธอได้บอกกับโมโมโนสุเกะไปว่าหนีไปเถอะค่ะท่านโมโมโนสุเกะ และในตอนนี้นะครับโมโมโนสุเกะก็คิดอยู่ภายในใจนะครับว่าหนีนั่นคือสิ่งที่โชกุนควรทำเหรอ แต่จู่ๆนะครับยามาโตะเธอก็ได้เข้ามาช่วยทั้งสองเอาไว้ทันเวลาเลยนะครับโดยเธอได้ใช้กระบองของเธอนะครับตีเข้าไปที่ร่างของชายแก่คนนี้จนกระเด็นออกไปนะครับทางด้านของโมโมโนสุเกะนะครับที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ยามาโตะนะครับได้โผล่เข้ามาช่วยพวกเขาทั้งสองนะครับ และในตอนนี้นะครับก็ได้มีการแนะนำชื่อกลุ่มของซาซากินะครับว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์หน่วยหุ้มเกราะนะครับและหลังจากที่ซาซากินะครับเห็นการกระทำของยามาโตะนะครับเขาก็ได้ยิ้มออกมานะครับและเขาก็ได้พูดออกมาว่าคิดจะมาเกะกะเหรอคุณโนยามาโตะ และยามาโตะนะครับเธอก็ได้พูดออกมาอย่างมั่นใจด้วยสีหน้าที่เกรี้ยวกราดนะครับว่าไม่ได้เกะกะซะหน่อยฉันมาต่อสู้เพื่อโคสกิต่างหาก และภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้บนด่านฟ้าโดมอูนิฮาชิมะในตอนนี้นะครับโดยในตอนนี้นะครับไคโดก็นอนแอ้งแม้งอยู่เลยนะครับหลังจากที่ก็โดนการโจมตีของคิเนมอนเดนจิโร่อินุอาราชิและอาชูราโดนจิเข้าไปที่แผลเป็นที่โคสกิโอเด้งนะครับได้ฝากเอาไว้กับไคโดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ และเมื่อเหล่าก้าปอกดาบแดงทั้งเก้านะครับเห็นอย่างนี้นะครับพวกเขาทั้งเก้าก็ได้พูดออกมาพร้อมๆกันนะครับว่าเฉือนหลอดลมมันซะดับลมหายใจมันให้ได้ถ้ายังบั่นคอมันไม่ได้ก็ยังไม่ถือว่าเราชนะหรอกและจากภาพในตอนนี้นะครับเหล่าก้าปอกดาบแดงก็เริ่มวิ่งตรูเข้าไปที่ร่างของไคโดอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะไปซ้ำไคโดแต่จู่ๆนะครับไคโดก็เริ่มขยับร่างกายของเขานะครับและเขาก็ได้พูดออกมาว่าในจิตวิญญาณของพวกแกฉันเห็นเงาของโคสกิโอเด้งอยู่เหมือนกันและทำให้เหล่าก้าปอกดาบแดงนะครับต้องหยุดช้าออกไปและไคโดนะครับก็ยังพูดต่ออีกว่าที่จริงฉันจะปล่อยให้ตัวเองโดนฆ่าไปเลยก็ยังได้ทุกครั้งที่แผลเจ็บขึ้นมาและในตอนนี้นะครับไคโดเขาก็ได้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับที่โคสกิโอเด้งนะครับได้เสียสมาธิไปในระหว่างที่กำลังต่อสู้อยู่กับเขานะครับเหตุผลที่โคสกิโอเด้งนะครับได้เสียสมาธิไปในระหว่างที่กำลังต่อสู้อยู่กับไคโดนะครับนั่นก็เพราะว่ายายแก่ฮิกุราชินะครับได้สั่งให้ลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์คนหนึ่งนะครับล็อกคอของตัวเธอเองนะครับและใช้มีดจ่อไปที่ของตัวเธอเองด้วยนะครับและทันใดนั้นเองนะครับยายแก่ฮิกุราชิก็ได้ใช้ความสามารถจากผลปีศาจของตัวเองนะครับเปลี่ยนร่างของตัวเองให้เป็นโมโมโนสุเกะนะครับและโอเด้งนะครับที่เห็นเหตุการณ์อยู่นะครับโอเด้งก็เสียสมาธิไปนะครับและไคโดนะครับที่เพิ่งจะโดนโอเด้งฟันไปหมาดๆนะครับไคโดเขาก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับกระบองหนามของเขานะครับและทันใดนั้นเองนะครับไคโดเขาก็ได้ใช้กระบองหนามของเขานะครับฟาดเข้าไปที่ร่างของโอเด้งแบบจังๆเลยนะครับและการโจมตีของไคโดในครั้งนี้นะครับทำให้โอเด้งหมดสติไปชั่วขณะหนึ่งในตอนนั้นนะครับ และภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับในตอนนี้นะครับไคโดก็ยังพูดอยู่กับเหล่าก้าปอกดาบแดงนะครับว่าฉันก็จะนึกถึงวันนั้นไปซะทุกทีแต่ก็อย่างที่คิดเลยยังไงพวกแกก็ไม่ใช่โอเด้งซามูไรที่แข็งแกร่งระดับปีศาจแบบนั้นคงไม่มีวันโผล่มาอีกแล้วและจากภาพในตอนนี้นะครับเหล่าก้าปอกดาบแดงทั้งเก้าก็อึ้งไปเลยทีเดียวนะครับหลังจากได้ยินสิ่งที่ไคโดพูดออกมานะครับ และจากภาพในตอนนี้นะครับไคโดเขาก็ลุกขึ้นมาตั้งหลักได้อีกครั้งนะครับและเขาก็ยังพูดอีกว่ายังตื้นไปว่าพลังแค่นี้ทำให้แผลจากคราวนั้นปลีออกมายังไม่ได้ด้วยซ้ำพวกแกยังไม่ไหวจริงๆนั่นแหละและจากภาพในตอนนี้นะครับไคโดเขาก็ได้สูบลมเข้าปากของเขานะครับและเขาก็ได้พ่นลมไปตรงจุดที่เหล่าก้าปอกดาบแดงทั้งเก้ายืนอยู่นะครับ จากภาพในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าเหล่าเก้าปอกดาบแดงทั้งเก้านะครับจะสามารถหลบการโจมตีของไคโดในครั้งนี้ได้แบบไม่มีปัญหานะครับเดนจิโร่นะครับก็ได้พูดออกมาว่าใบมีดลมแต่ก็มีเพียงคิคุโนโจเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถหลบการโจมตีของไคโดในครั้งนี้ได้นะครับทำให้ดาบของคิคุโนโจนะครับหักออกเป็นสองท่อนนะครับและที่เลวร้ายสุดๆเลยนะครับใบมีดลมของไคโดนะครับได้ตัดแขนซ้ายของคิคุโนโจไปนะครับอิโซผู้เป็นพี่ชายนะครับและคิเนมอนที่ยืนอยู่ใกล้ๆกับคิคุโนโจนะครับพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่เห็นคิคุโนโจนะครับได้เสียแขนซ้ายไปนะครับและคิคุโนโจนะครับก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเร็วมากๆและมังงะวันพีชตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบสามนะครับก็ได้ตัดจบลงเพียงฉากนี้เท่านั้นเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับมังงะวันพีชตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบสามเรียกได้ว่าตัดจบไปแบบน่าสงสารคิคุโนโจมากๆเลยนะครับที่เสียดาบเล่มสำคัญไปไม่พอนะครับยังต้องมาเสียแขนซ้ายข้างสำคัญของเขาไปด้วยนะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้ที่ผมไม่ได้มาลงคลิปแบบทันท่วงทีนะครับก็ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับที่ปล่อยให้รอนานนะครับนั่นก็เพราะว่าผมจะยุ่งๆกับงานของตัวเองนิดหน่อยนะครับในช่วงนี้เอาเป็นว่าในครั้งหน้านะครับผมจะมาลงคลิปให้ไวกว่านี้นะครับอ๋อแล้วก็บอกข่าวดีด้วยนะครับในสัปดาห์นี้วันพีชไม่ได้งดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่นั่งฟังผมมาถึงจุดๆนี้นะครับและถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมขอรบกวนทุกๆท่านด้วยนะครับที่นั่งฟังมาถึงจุดๆนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของผมในครั้งหน้านะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ